สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีครับไอ้หมูหันครับ สวัสดีแฟนครับแฟนเพจครับ
เป็นไงครับช่วงนี้คือได้ขายงัวดีครับ
อันพ่อได้ขายครับผมช่วงนี้ว่าแตะคู่ต้นน้องงัวหน่อยงัวจอยหลายมือนี้มีแต่งัวหัวโลนเลยครับมือเนี่ย
แมนบ่ครับเอางัวงามเของมาเนาะ
แม่นครับ ครับผม
กับพ่อได้ขายอีกหน่อยนึงนะครับเนาะ
พ่อได้ขายก็ถือว่าอ่าพ่อแม่พี่น้องก็ยังฮักก็ยังเหนียวแน่นกันอยู่ครับผม
ครับมื้อนี้
ก็ยังคิดฮอดครูต้นอยู่
มีมาสักตัวครับมื้อนี้
มื้อนี้มีประมาณสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีสิบโตครับสิบเบอร์สิบเบอร์พอดีแม่นครับ
สิบโตเนาะ ราคาเริ่มต้นครับมื้อนี้
ราคาเริ่มต้นที่หมื่นกว่าบาทครับแม่ลูกครับ
เอาสิครับโปรวันเด็กบางทีนะพี่นาย
โปรวันเด็กเลยครับให้เด็กให้ไปวันเด็กเลยครับนี่กัดดำนี่มันอยู่น้ำผมโดนหลายนี่
เอาว่าไงบางมื้อนี้ อยู่โดนหลายเนาะ
แม่น
เอาเสียคุณครูปะพาเบิ่งตัวงามก่อนคุณครูปะ
เอาตัวงามๆก่อนเอาเลยครับเอาแม่สาวแม่แรกครับเนี่ย
อ่ะ พี่น้องครับเบิ่งตัวนี้เป็นแม่สาวพี่น้องครับ
แม่สาวครับ
ท้องแรก
แม่สาวท้องแรกครับผม
พี่น้องครับเป็นงัวบามันหัวโลนครับพี่น้องตัวนี้เป็นงัวที่สาวลูกแรกเนาะ
ครับผม
ตัวนี้คือจุดเด่นคือเรื่องเม็ดสี
เม็ดสี
สีแดง
สีแดง
เป็นลูกกระทบฮินดูบราซิล
แมนครับแล้วก็หัวโล้นเด้อครับเด้อ
แต่ว่า แต่ว่าให้เขาเรียบร้อยพี่น้องครับก็คือว่าไงว่า
เฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้ว
เขาจะได้เรื่องโครงสร้างครับพี่น้องขนาดงัวลูกกระทบนี่เป็นอย่างคนคือหมักพออย่างมันกระดูกไง
ครับ ครับผม
ทางงัวแท้มันที่กระดูกน้อยเนาะแต่ถ้าเขาใส่ฮินดูบราซิลไปปุ๊บมันนี่กระดูกไงในโครงสร้างขึ้นมาอีกในลำตัวยาวแต่ว่าบ่จอยในเนื้อของบามันครับตัวนี้คือว่าไงว่าได้เรื่องโครงสร้างกล้ามเนื้อหมดแล้วพี่น้องนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ตัวนี้สูงในคุณครู
ไอ้สิบ่ฮอดร้อยสี่สิบบ่
ร้อยสี่สิบบวกลบ
แม่นครับ
ตัวนี้ครับพึ่งผสมไปนะครับ
เพิ่งผสมไปครับอเมริกันห้าเจ็ดเก้าครับ
ผสมอเมริกาห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้าไว้ครับ
ผสมยักมือคุณครูว่าตัวนี้
ผสมได้ยี่สิบกว่ามือแล้วครับผม
ผสมในยี่สิบกว่ามือ
แม่นไอ้งามงามยืนดียืนสวยยืนเชิดดีครับ
ผ่านรอบแล้ว
คุณเชื่อง แม่นครับห้ารอบแล้วครับบุรณา
พี่น้องครับตัวนี้คุณว่าผ่านรอบแล้วถามว่าอีกรอบหนึ่งเนาะ
แม่นครับ แม่นครับไอ้
พี่น้องครับอันนี้ว่าบอกง่ายๆว่าเป็นงัว
ยืนงามแห้ง
ลูกกระทบ
ครับ
วันนี้รุ่นต่อไปก็ใส่บามันเข้าไปเรื่อยๆครับตัวนี้
ผ้าบามันมาหลายแล้ว แม่นครับผม
อาคุณครูตัวนี้คือว่าแม่สาวอ่าผสมแล้ว
แม่นครับ
ล้อรุ่นตัวทองเนาะเพราะว่าปกติตัวทองในคือสี่สิบมือ
ครับครับผม แม่นครับผมแม่นครับผม
สีชั่ว ตรงสีราคาเลยคุณครู
เปิดไปที่ราคา สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับ
สามหมื่นห้าพันเท่าไรบาท
แม่นครับผม
คุณครูสมัยตะกี้นะครับอาเฮ็ดคลิปอยู่น้ำตลาดนัดโคกระบือเนี่ยงัวหกเจ็ดเดือนเนี่ยนะครับหาหัวโลนสีแดงนี่คือสามหมื่นหกสามหมื่นเจ็ดแล้ว
ครับ ครับแม่นครับ
แต่ว่าตัวนี้คือได้พร้อมผสมแล้ว
พร้อมผสมแล้วแม่นครับ
ผสมแล้วผสมอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าพร้อมตัวนี้คือรอบพันรอบซื้อ
แม่นครับ แม่นรอบพันรอบครับผม
ราคา
อ่าสามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับ
สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทพี่น้อง
เรื่องโครงสร้างเรื่องอนาคตบ่ต้องห่วงเลยครับ
พี่น้องครับว่าไงว่าสมัยตะกี้เขาบ่มีสิทธิ์ที่ได้เลี้ยงงัวมีเลย
แม่นครับไอ้
แบบนี้ก็ต้องหกเจ็ดหมื่น
แม่นครับ
แต่ว่ามื้อนี้เขาได้สามารถที่เขาถึงว่าหัวโลนให้เขาแล้วพี่น้องครับกระดูกโครงสร้างสีในราคาสามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
ครับ แม่นครับผม
ป่ะตัวต่อไปคุณครู
ครับ ตัวต่อไปเอาแม่นี่นะครับ
อ่ะพี่น้องครับวันนี้ว่าไงว่าคุณครูเริ่ม
งามคักบัดเนี่ย
สมัยตะกี้คนถามไอ้ว่าหาเลี้ยงงัวไหนขี่รวย
ครับผม
ไอ้กับตัวก็เจ้าเลี้ยงจังซี่แหละ
ครับผม
<laughs> ว้ายมันตัวดอกคือจังซี่พี่น้อง
เขาให้ความรู้เพื่อนได้
สมัยตะกี้คือแต่เลี้ยงงัวบามันหัวโลนจังซี่นะครับแล้วเฮ็ดเขาแล้วแล้วก็เป็นลำตัวสีแดงสีมันสิได้ราคาเนาะคุณครูเนาะ
ครับ ครับผมอันนี้ชิดฮอดลูกครับนี่
อันนี้คือเพิ่งจะลูกมา
แยกลูกมากครับผสมไปกับยี่สิบกว่ามือคือกันครับ
เป็นงัว เอฟ หนึ่ง
เป็นง้อ เอฟ หนึ่งครับผมแต่ว่าบ่มีใบครับไอ้
พี่น้องครับตัวนี้เป็นงัว เอฟ หนึ่งตัวนี้ใบเนาะ พึ่งแยกลูกมามือนี้
เพิ่งแยกลูกมามือนี้เลยครับห้องอยู่ครับนี่นมกำลังสีคัดนี่ครับ
ครับพี่น้องครับพึ่งแยกลูกมามือนี้ครับ
ตีเบอร์เรียบร้อยครับ
ผสมตัวได้ไปเนาะครับคุณครู
ผสมอันนี้ใบยุติพุ่นนะครับผมผมจำบ่ได้แม่นี่
จุดเด่นคือเรื่องลำโต
ลำโตสีเม็ดสีดีแห้งไอ้
คืองัวตัวนี้จุดเด่นคือลำโตยาว
เนี่ยลำโตยาวครับ
ครับแล้วก็อ่าเป็นงัวโบดเข้มนะครับคลิปหูดำแข้งขาดำลำโตยาว
แม่นครับไอ้
แล้วมีความเป็นเป็นงัวตัวแม่บางตัวอ่าอาจจะตะหนอกง่ายแต่ว่าตัวนี้คือตะหนอกสมส่วนเป็นงัวตัวแม่ที่โครงสร้างดี
ครับผม
ฮานาว่าไงว่าตัวนี้คือจุดเด่นลำโตยาว
ครับคิดฮอดลูกห้อง ห้องหาลูก
หาพอที่เนื้อหลายๆมาใส่นะคุณครูเนาะ
แมนครับอันนี้ผู้ลูกกินนมมาลูกผูครับลูกว่าหันนี่
แม่นไหมครับ
แมนขายแยกลูกผูออกไปแล้ว
เอาคุณครูบนนี้หน้าขายตัวเดียวราคาเดียวตัวสิ
แม่นี่โหเปิดไปสามหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับ
สามหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
แมนครับไอ้ครับ
ตัวนี้มันเด่นของตัวนั้นคือเรื่องเม็ดสีเนาะ
เรื่องเม็ดสีแล้วไงแต่ว่าหัวโลนแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับวันนี้คือเฮ็ดเขาแล้วแล้วก็นมซีเต้าเป็นงัวเอฟเนาะลำตัวยาว
แมนเฮ็ดเขาแล้ว ยาวยาวครับคันมีลูกเข้าไปเนี่ยโอ้ยลูกที่สองนะครับตอนสิมาเนี่ย
ครับเห็นเห็นผลงานมาแล้วในการซื้อ
เห็นผลงานแล้วครับแมนไม่กล้าซื้อครับผม
อ่ะพี่นะครับตัวนี้ห้องไว้สามหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
ครับแมนว่าได้ขายผมก็สิเอาเก็บไว้ครับว่าแม่นี่ให้ลูกงามครับ
เอาสิคุณครูเอาสิเลยบ่
ครับผม
ไปเอางัวไอ้ยักสองตัวมาแลกกับงัวตัวนี้วะ
<laughs> ได้เลยครับผม
เพราะว่าหัวโลนไหม
หัวโลนแล้วก็ชิงมันดีพร้อมได้
เพราะว่าอย่างตีหันสมัยได้กี่ง่วงสีมันต้องเจ็ดแปดหมื่นทะลุเขาทอง
แมนครับ
อันนี้คือเขาขายในราคาณปัจจุบันนี้
แมนครับผม
เพิ่งแยกลูกไป
เพิ่งแยกลูกไปครับผสมไปยี่สิบกว่ามือครับผมลูกตัวผู้และแยกไปแล้วครับผม
สามหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
แมนครับ
ปะคุณครู
ครับผม
อันนี้คือผสมอย่างยี่สิบกว่ามือเนาะ
แมนครับผม
อันนี้กับผสมยี่สิบกว่ามือ
แมนครับผม
ตัวนี้ที่ได้ขายก้อนมูไอการันตี
หมูตัวนี้ตัวนี้มันงามครับขันบ่ได้ขายผมก็สิเลี้ยงเอาดอกครับนี่
เนาะ
ขันบ่ได้ขายผมสิเก็บไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ผมนะครับย่าอาลาดเลยไหมครับ
โอเคปะ
ครับผม
ตัวที่สองวันตัวที่สาม
ต่อไป ต่อไปแม่สามเป็นแม่สาวครับลูกเคฟสามหนึ่งนะครับตัวนี้
ตัวที่สามเป็นลูกเคฟสามหนึ่ง
ลูกสามหนึ่งมีใบเรียบร้อยครับ
อายุครับคุณครู
อายุประมาณชนขวบขวบกว่าๆครับ
อายุชนขวบเนาะ
ครับผมแข้งขาไงครับ
พี่น้องครับตัวนี้เป็นงัวบามันหัวโลนแล้ว
บามันหัวโลนเท่ากันครับ
แต่ว่าเป็นกระดูกหมู
ไปดูหมูครับแมน
ครับก็คือว่างานกระดูกบ่ใหญ่แต่ว่ากล้ามเนื้อหลายเนาะ
กล้ามเนื้อใหญ่แห้งไอ้เบิ้งเบิ้งเป็นแต่เป็นแม่แม่บอกแม่พันธุ์ครับผมว่า
ครับตัวนี้มันสูงไหนคุณครู
โอ้ยสิบร้อยสี่สิบจะบ่ไอ้บ่ถึงกับเหลือหน่อยครับร้อยสามสิบปลายๆครับผม
เป็นงัวหน่อยเนาะนี่เนาะ
ครับผม
หันตัวสี่คุณครูราคาเลยครับตัวสี่
แม่นี่ผมเปิดไปสามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับ
สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
แม่นครับไอ้
เอาพี่น้องครับวันนี้คือเป็นแม่สาวหน่อยเบื้องหน้าก็หูแล้วนะครับ
เป็นเคฟสามหนึ่งครับผม
เคฟสามหนึ่งพี่น้องครับ
แม่นครับไอ้ลูกลูกสาว
อายุประมาณเท่าไหร่ก่อน
ลูกสาวเคฟสามหนึ่งสิเป็นสิบเจ็ดสิบแปดเดือนครับผม
สิบเจ็ดสิบแปดเดือน
ครับผม
จุดนี้คือลำตัวยาวเนาะ
ลำตัวยาวไทยสูงเทินเจนเทินเลยครับ
ลำตัวยาวกำหน่อยดีว่าไงวะว่าหัน
กล้ามเนื้อดีครับไอ้
อ่าเฮาเฮาผึ่งเงินเอามา
แมนครับ
ลงเครื่องไว้แล้วนี่
มอเตอร์ลงเครื่องมาเดี๋ยวนี้ครับ
ครับวันนี้เขาก็เลยให้ในเข่าฝูงเนาะ
แมนครับ
ราคาสามหมื่นเท่าไหร่นะครับ
สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับ
เอาเบอร์สามมันนี่เบอร์สี่
แมนครับเบอร์สี่
อันนี้โปรวันเด็ก
โปรวันเด็กสำหรับเด็กครับ <laughs>
ซื้อไปฝากลูกฝากหลานเอาไปเลี้ยงไว้เป็นเงินเก็บให้ลูกให้หลานพี่นะครับ
แมน เป็นตุ๊กตาหน่อยได้เลยครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นพันธุ์อย่างคุณครู
เป็นพันกัดชะละเล่อยู่นะผมโดนโดนแล้วยี่อำค่าไงบักอำค่าก็ยี่อำค่าแมน
อำคาไง อันนี้คือแม่
อันนี้คือแม่
อันนี้คือลูก
แมนครับ
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับไอ้
แม่ลูกลูกตัวผู้เนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องครับวันนี้แม่ลูกลูกตัวผู้ครับพี่น้องครับวันนี้ คุณครูขายอะไรครับมือนี้
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทพี่น้องครับถึงตัวละบ่หอดหมื่น
ห้าร้อยบาทแม่นครับไอ้ แม่นครับ
ก็คือว่าไงพี่น้องครับมือนี้นะผมอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ
เอาไปขุนครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นวัวเนื้อเกรดพรีเมียม
แม่นครับผม
ฮานาสิเขาว่างัวงัวลาบ
แม่นงัวลาบครับ
อันนี้คืองัวแสกหายมันแสก
แม่นครับผม
อันนี้ราคา
ราคาเปิดไว้ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
ปะตัวต่อไป
ครับต่อต่อไปเป็นเอาแม่ลูกก็ได้
อันนี้เป็นเบอร์หาเนาะ
ครับผม
อ่ะ
ต่อไป
เป็นแม่ลูก
เอาเอาเอาเป็นแม่นี่ก็ได้ครับ
อันนี้แม่นี่แม่ใหญ่เนาะ
แม่แม่ร้อยสี่สิบกว่าครับนี่
ลูกเขาตัวใดครับ
นี่แหละครับลูกสาวเพิ่น
พี่น้องครับไปบอกให้ฟังเนาะตัวนี้ผมจำได้เลยตัวนี้แม่สูงร้อยสี่สิบกว่า
ร้อยสี่สิบกว่าครับ
อันนี้เป็นลูกตัวแม่พร้อม
ลูกตัวแม่อ้วนใหญ่หนาอีกต่างหากไอ้
พี่น้องครับเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ
แม่ที่ท้องแม่แล้ว
แม่นครับผม
แม่ท้องว่าง
แม่นครับผม
มีตำหนิป่ะครับคุณว่าตัวนี้
ว่ามีตำหนิครับ
ไม่มีตำหนิเนาะ
แม่นครับผมไอ้
เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่
แม่นครับไอ้
หันหาโคมนี่ราคาเลยคุณครู
ราคาคมนี่เปิดไว้ที่สามหมื่นสามพันบาทครับ
สามหมื่นสามพันบาท
แม่นครับไอ้
ตัวบักง่ายนะคุณครู
โตบักใหญ่นี่แหละครับ
แม่ร้อยสี่สิบบวก
แม่นครับ
อันนี้ลูกอ่ะคือประมาณร้อยเท่าไหร่ก็คือประมาณ
แม่ลูกก็ร้อยยี่สิบกว่าครับ
ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
บอกไงว่าตัวนี้คืออะไรเรื่องบวกทุกอย่าง
ได้เรื่องโบททุกอย่างครับเครื่องอวัยวะเพศดำ
สามหมื่นสามพันบาท
แม่นครับอีปานท่องครับ
ได้ขายแน่นอน
แม่นครับผม
ตัวนี้ไม่ได้หอจากของก็ซื้อแต่ว่าเขาจะว่าในเบิ้งหอด
แม่นครับ
แต่ว่าเรานี่ว่าไงว่าได้ขายพอราคาแค่สามหมื่นสามพันบาท
แม่นครับไอ้
ไปะ
ครับ
ตัวต่อไปคุณครู
บัดนี้มาเบิ่งอัน ตัวนี้นะครับเปิดไส้กันครับคู่กัน
จับใส่กัน
จับคู่กันเลยครับ
เป็นแม่แยกลูก แต่ว่าวันนี้คือจับใส่กันกับตัวนั้น
เป็นแม่แยกลูก แม่นครับไอ้
พี่น้องครับงวดตัวนี้เพิ่นเพิ่นฉีดยาพยาธิบำรุงเรียบร้อยแล้ว
แม่นครับ
รอแค่ว่าสมบูรณ์
แม่นครับ
ตัวนี้ขนกำลังสีร่น
แม่นครับไอ้
กำลังสีสมบูรณ์แล้วนะครับตัวนี้นะครับแม่นี่
ครับผม
อ่าสูงมาเท่าไหร่คุณครูตัวนี้
สูงประมาณร้อยร้อยสามสิบแปดสามสิบเก้าครับ
ตัวนี้คือวงไงว่าเขาขายเป็นราคางวดสาก
แม่นขายกันว่างสากเลยครับ
อ่ะเป็นราคางวดสากไปแล้วเนาะคุณครูเนาะ
ครับแล้วก็ตีใส่กันกับสาวหน่อยแม่นี่ครับ
แม่สาวหน่อยนี่คือหล่นธรรมชาติ
โลนธรรมชาติครับผมโลนธรรมชาติเม็ดสีดีมากครับ
พี่น้องครับ ตัวนี้อายุมันเท่าไหร่คุณครู
อายุประมาณสิชนขวบนี่แหละครับชนปี
ชนขวบเนาะตัวนี้พี่น้องครับเพิ่นว่าอายุจะชนขวบแล้วนะครับ
ครับ
ก็เป็นเป็นงัวอ่าอะไรคือแม่เอาอาเตียวเป็นงัวสากเนาะ
แม่นครับผม
ไอ้บอกสิคุณโทนเขียนไอ้วะนี่
บอละครับมันก็บอกความจริงครับเว้าให้พ่อพี่น้องฟังเลย
อันนี้อันนี้คืองัวสาวหน่อย
ว่าสาวน้อยครับผม
อนาคตไกล
อนาคตไกลครับ
สีดีเนื้อหนังดี
สีดีหนังดีครับไอ้หัวโล้นแล้วครับ
หัวโหลนธรรมชาติเนาะ
หัวโล้นแล้วแต่
อ่ะคุณครูครับ
แต่ว่าเพิ่นสิมีตำหนิอยู่ว่าดูข้างสุดนะครับผมเก่าลงรถมากผมหัวจะเห็นนี่แหละแต่ว่าสำหรับคนรับได้แต่สามารถไม่ไม่มีปัญหากับการให้ให้ลูกแน่นอน
แม่นดูขางสุดแล้วแม่นตุ่มซื้อคุณครู
ผมก็ว่าอยู่ท่านในจับเบิ้งนะสิเป็นตุ้มขันเป็นตุ้มมันก็มีสองข้างไม่ไอ้
เอา เอาสั่นดูขางสุดเนาะ
ครับ
แต่ดูขางสุดบุ้ยผลต่อการมีลูก
ไม่มีผลต่อการให้ลูกแน่นอนผมบอกว่า
ตั้งแต่คุณครูต้นน่ะนะอยากเคยดังดังโด่งเนี่ยเขาก็เอากระดูกคางอยู่ว่าเสือ
แม่เขาก็ดูดูหูเขาดูหู
ดูหัวเตะ
ดูหูมาเสริมครับ
เตะว่ามันดูคางเตะ
บอบอดูข้างว่าได้ตายทันที
เตะ
แม่นครับไป
เอาไอไอรับผิดเตะ
ครับผม
เอาคุณครูเอาสิโคมนี่ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ราคาคมนี่เปิดไว้ที่อ่านะครับสองตัวนี้ผมเปิดราคาไว้ที่สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
แมนครับ
ถึงตัวละหมื่นกว่าบาท
แมนหมื่นกว่าบาทครับไป
พี่น้องครับได้สองตัว
ได้สองตัวครับ
ซ้ำตีแม่ลูกนะครับตีห้องไว้
แมนครับมีหมดลูกทั้งสองครับสามารถให้ลูกได้อีกทั้งสองครับผม
เนาะสามารถได้ลูกสองตัวเนาะ
แมนครับผม
ว่าไงว่าเลี้ยงไปเขาเรียกกับคุ้มว่าแต่มันกินเนี่ยตอนนี้พี่น้องก็ไปปรับสภาพใหม่
แมน ครับผม
ตอนนี้เขาอายุหลายตัวมันจอยไปเลี้ยงข้างหน้าไปถือหญ้าถือยังที่บ่เคยได้กินมีของกินนี่ปุ๊บเขาเรียกก็อ้วน
แมนครับ ครับ แมนครับไอ้
ง่วงงานเพิ่งง่วงอ้วน
แมนครับ
ปะตัวต่อไปคุณครู
ตัวต่อไปเป็นแม่แยกลูกครับ
แม่แยกลูก
แม่แยกลูกหนึ่งสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าขึ้นครับ
สูงร้อยสิบห้าบวกน้องครูตัวนี้เนาะ
แมนครับไอ้
พี่น้องครับตัวนี้ผมบอกว่าเป็นแม่แยกลูกสูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับตัวนี้
แมนครับผม
นะครับตัวนี้ผสมไหมครับคุณครู
บอนี่ยังบ่ทันได้ผสมครับไอ้
ท่านในผสมเนาะ
แมนครับผม
เอาพี่น้องครับท่านในผสม
ร้อยสี่สิบห้าบวกพู้นแล้วไอ้
ร้อยสี่สิบห้าบวก
แมนครับเป็นแม่งัวแล้วครับพร้อมที่สิผสมแล้ว
อาคุณครูหาหน้าตรงสีนี่เริ่มมันสมบูรณ์แล้วเนาะ
ครับ แมนครับเริ่มสมบูรณ์แล้วครับไอ้
หาหน้าตรงสีราคาเท่าไหร่ครับ
สำหรับคนพ่อพี่น้องมื้อนี้เปิดโปรโมชั่นไปได้หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
ฮะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
แมนครับหมื่นเก้าครับไอ้
เป็นครู
<laughs>
หมื่นเก้าพันรับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
แมนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
แต่ว่าเขาเริ่มคนเขาเริ่มบ่หยิกบ่งอแล้วเขาเริ่มสมบูรณ์แล้ว
บ่ยิกบ่งอแล้วครับเริ่มสมบูรณ์แล้วครับผม
เอาไงว่าเลี้ยงข้าวเดียวก็ได้ซึ่ง
แมนว่าหันไอ้หมูหันไทยเพิ่นมาซื้อเอาลูกไปแล้วเพิ่นเอาลูกมันไปวันนี้เหลือแต่แม่มันครับ
อ๋อไปนี่ เดี๋ยวแต่เมียเนาะ
แมนครับ
ไปะตัวต่อไปคุณครู
ครับตัวต่อไป
มาขายถือถือคุณครูหมื่นกับพันบาทนี่ไหม
โอ้ยครับถ้าขายถึงมันนี่ก็บ่ได้ค่อยได้อันนั้นอยู่ครับไอ้หมูหันบัดนี้มาเบิ่งแม่ลูกเกดสวยๆงามๆเลยครับเบิ่งเบิ่งแม่เขาเลย
เต้ อะ พี่น้องครับวันนี้พวกแม่ลูกลูกตัวแม่ป่ะครับ
ลูกตัวแม่ครับแม่ลูกลูกตัวเมีย
พี่น้องครับอ่าแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่า อ่าของคู่ต้นนี่รอบนี้ถือว่าราคาบ่แพงในตัวเลยนะครับเพราะว่าอย่างตีง้อหัวโลดนี่ปกติเจ็ดแปดหมื่นนี่นะครับเจ็ดแปดหมื่นตัวนี้เหลือแค่สามหมื่นกว่าบาทแล้วก็ผสมทั้งสองตัวแล้วอันนั้นก็ผสมแล้วอันนั้นก็ผสมแล้วอันนั้นเป็นเป็นแม่สาวหน่อย
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าง้อตัวนี้เป็นแต่ไหนขายได้ขายคุณครู
กระจังว่าไอ้มันเป็นจังไหนฮะ
เอาพี่น้องครับวันนี้เบิ่งตัวต่อไปเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่
แม่ลูกลูกตัวเมียครับ
แต่ไปใกล้ๆ
ลูกไอ้พริกแดง
เอาลูกว่าเบิ่งดูคุณครู งามปะนี่คนคือบ่ถามตี
กระจังว่า งามปานนี่งามปันแตง
เอาพี่น้องครับเบิ่งเด้อดีเด้อเนื้อหนังดีๆพี่น้องครับหนังมันหนาย่นๆพี่น้องครับนี่เนื้อหนังดีเม็ดสีก็ดีพี่น้องครับแล้วก็หนังก็หนาซายไงพี่น้องครับตัวนี้ครับ
<laughs> ครับ
แม่เขาทองบางทั้งคู่เนาะ
แม่ท้องว่างครับไอ้
มีติงนมมีหน่อย
มีติงนมครับผมแม่มีติงนมมันละ
แม่เขามีติงนม ผมเห็นหาแต่แนวตีคุณครูเอาสี่ซะ
อันนั้นละ เขาต้องบอกเพิ่นไว้สักก่อนครับ
รอบหน้าคุณครูลองเอาพูดมาถ่ายคลิปเด้อ
เป็นไงครับบ่เอาไอ้หมูหันนี่ละ
แล้วก็เพิ่นย่องว่าส
<laughs>
วยๆหรือว่าบ่มีปัญหาหยังปุ๊บคุณครูสิได้ขายงัว
แม่นครับ
อันนั้นรอบนี้บ่ได้ขายไอ้หมูหันบ่ต้องมา
ครับผม
เอาราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ราคาตัวนี้ผมตะกี้ผมเปิดไว้สี่หมื่นกว่าครับมื้อนี้ผมเปิดไว้ที่ราคาสี่หมื่นบาทครับ
ปกติตอนนั้นรอบนั้นไอ้ขายมาสี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองครับผมแม่นครับ
รอบนี้คือเอาสี่หมื่นบาท
เอาสี่หมื่นพ่อครับ
ไอฮูแล้วคุณครูเห็นไอคุณครูคือบ่ค่อยได้ขายของดีคือผู้อื่น
เอาแต่ทุนขึ้นนี่แหละไอ้
เอาหมวนมาถ่ายคลิปไปแล้ว
โอ้ย
<laughs> ต้องเปลี่ยนคน
ว่าแมนว่าแมนดอก
เอา ต่อไปคุณครู
ครับผม
ตัวไหน
นี่แหละครับเอาให้เพิ่นเบิ้งเลยครับเพิ่นบ่ทันได้เห็นเป็นลูกมันไป
เบิ้ลเห็นว่าชัดอันบ่เอาพี่น้องครับเบิ้งคักเด้อพี่น้องเด้อผมติดแต่งรูปหน่อยๆเหมือนงาม
ครับ อีน้อยนี่มันงามครับครับ
ซอยคุณครูต้นก็ก่อนขายของกะลิตนนะครับอยากให้ได้ขายเพราะว่ายังตีผู้อื่นก็ต้องก็ได้ขายดีอยู่นะครับรอบนี้คุณครูก็ได้ขายอยู่แต่ว่าอยากให้ได้ขายหมดคอกคือเพิ่น
แมนครับ
เพิ่นยังไงเขาเจ้าหมดคอกทุกคนให้คุณครู
กระโตนสีนวดดีที่ครับ
หมูหันให้คลิปได้ละเทือหมดคอกภายในมือเดียวหมดคอกภายในมือเดียววันนี้คุณครูต้นถึงหมดคอกมือนี้แหละ
สาธุครับ
อ้าวว่าเบิ่งตัวต่อไปพี่น้อง
อ่าตัวต่อไปแม่ลูกลูกเมียครับเนี่ย
แม่ลูกลูกตัวแม่
อันนี้ก็ลูกแม่คือกันอันนี้กับอยู่น้ำแม่จ้ากเดี๋ยว
พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ผมให้เบิ่งครับผมเบิ่งบัดนี้ย้ำยกกำงามบัดนี้มาถ่ายคลิปให้ยังรถมันอยากได้ขายป่ะตัวต่อไปคุณครู
<laughs>
แม่ลูกลูกตัวแม่
แม่ลูกลูกตัวเมียลูกแดง
แม่หล่นธรรมชาติ
แม่โล้นธรรมชาติมื้อนี้ง้อโหโล้นหลายครับมื้อนี้
บ่แม่นหล่นธรรมชาติคุณครู
แตงบ่
มันเขากีบ่เพียงไหนเขาจะกีไว้บ่
เขากิอะไรครับน่าสิเขากิ
เอาพี่น้องครับเป็นแม่ลูกแม่หัวโล้นให้เขาแล้วนะครับได้ลูกตัวแม่พร้อมตัวนี้นะครับ เอาพี่น้องบ่อยฟังแล้วสมัยกีว่าแต่หัวโล้นราคาแพงโลดตัวนี้ได้ลูกตัวแม่พร้อม
ลูกตัวแม่พร้อมครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่ราคาอะไรคุณครู
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทแต่ว่ามีติงนมเนาะ
แม่นไอ้ แม่นครับมีนมจริงน่ะน้อยๆครับ
ตาดีคักคักพี่น้องครับปัญหามองตีเนี่ย
เฮาก็ต้องบอกเพิ่นไว้ละอ้ายเขาจะแต่ว่าทางฟาร์มว่านมจริงนี่บ่เป็นตำหนิแห่งของงัวดอกครับ
ครับเอาทำส่งหาหมองตีเสือพี่น้องว่าบางเทื่อ
ครับผม เฮาก็บอกไว้ก่อน
บางคนเขาเจ้า
บอกไว้ครับ
เขาเจ้าจุกจิกจูจิกจุกจิก
แม่นครับแม่นได้
เขาก็ต้องให้เขาเจ้าหูเนาะ
ครับผม เทิงงัวก็ติดทรงก็หลายอยู่ครับพุ่นติดทรงในคอก็มี
ติดทรงอีกสองสามตัวเนาะ
แม่นครับ
คุณครูล้อทรงอีกก็มี
รอทรงรอทรงครับอ้าย
อ่าคุณครูครับ
ครับ
ตัวนี้บินด้วนมากแสงก็สิหมดมั้งครับตัวนี้
แมนแสงกำลังสิบเอ็ดครับเบอร์สุดท้ายครับ
พี่ พี่น้องครับบอกไงว่าหันท้ายคลิปแล้วเมื่อแล้วนอนเหล่นกันอยู่
ครับ
เพิ่นกับซื้อว่าอีก
ลืมลืมลืมครับไอ้เอามาฝากไว้ครับ
เอาพี่น้องครับเพิ่นเอามาส่งโดยนี่ครับพี่น้องครับกำลังลงเครื่องมาเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับผม
แม่นี่สูงเลยคุณครู
ร้อยสามสิบกว่าๆครับ
ร้อยสามสิบบวกเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ครับแม่เขาท้องว่าง
น่าสิว่างอยู่ครับ
พี่น้องครับเป็นแม่ท้องว่างเนาะแสนสิหมดแล้ว
แม่ครับ
แต่ว่านี่เป็นลูกตัวผู้ครับพี่น้องครับ
ลูกตัวผู้ครับไอ้
กับลูกกับใส่แง่เนาะคุณครูเนาะ
ครับลูกก็สามารถเข้าฝูงได้แล้วครับ
ครับพี่น้องครับเอาสิคุณครู ตัวสุดท้ายนะครับวันนี้บินมาด่วนๆนี่ครับตัวนี้บอกไงว่าวันนี้คุณครูบอกว่ารถได้หลายพร้อมพี่น้องแต่ว่าห้องไปซื้อ
ครับ แมน แมนครับ
ราคา
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
แมนครับเบอร์สุดท้ายแล้วครับ
พี่น้องครับหาสได้นี่ว่าตัวละสองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทคือได้สองตัว
ขาดขาด ขาดน้ำเลี้ยงก็ซื้อครับผม
ถึงตัวละหนึ่งหมื่นสองพันบาท
แมนครับผม
แมนบ่หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทว่าไงวะแมนบ่วะ
แมนเป็นแม่ แมนครับ
ไอ้นับถึงบ่
บ่แมนครับหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
แมนบ่
แมนครับ
ไอ้พาคุณคุณต้นปึกแล้ว
หนึ่งหมื่นสองหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบบาท
แมนบ่
แมนครับ
สองตัวนี้คือ
<laughs>
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
แมนครับ
อ่ะพี่น้องครับเพื่อนเดี๋ยวมาต่อเอาเด้อนะครับอันนี้คือราคาของซื้อ
แมนครับ
ผมบอกเปรียบเปรยพี่น้องฟังเลยว่าราคานี่ผลห้องกันซื้อ
บอกซื้อครับผม
สามารถต่อได้อีก
ต่อรองได้ครับ
หลาย
หลายครับผม ครับผม
เอาโอเคมากวนแล้วพี่น้องฝากติดตามผู้ต้นด้วยครับเด้อ
ครับ ครับ ครับผม
อันคุณครู่ครับมาที่นี่ไอายให้ไอหันใจบ่ทัน
ครับผม
ราคากับแพงกว่าใดเนาะ
ครับผม
ราคานี่สามารถต่อได้บ่
สาราค่าที่เปิดไว้นี่ต่อรองได้เบิดสุดโตครับผมต่อรองได้แล้วส่งให้ฟรีอีกพร้อมครับภาคอีสานครับผม
เอาจังสิคุณครู
ครับ
อยากให้ขายดีจังสิบ่
ครับ
ไม่ต้องส่งฟรี
ไม่ต้องส่งฟรีติ
เอาราคาที่แท้จริง
ครับ
แล้วให้เขามารับเอง
แมนครับ
บัดนี้คุณครูสิได้ขายหมดเลย
จังสั้นก็ได้ครับแบบนั้นก็ได้เลยเอาราคาแบบว่าบ่ต้องบวกส่งบวกหยังให้มันเรียบร้อยภายในตัวเลยก็คือผมเอาราคาซ้ำนี้ไว้แล้วลดลงอีกก็ได้แล้วก็สามารถหาเอารถมาใส่เองรถที่ผมติดต่อให้ได้อีกซ้ำครับกิโลละสิบสามบาท
เพราะว่า เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเจ้าสิคิดว่าอันเฮาบวกไว้บ่กล้าต่อ
ครับ แมนครับ
ถ้าเอาแบบปรับหลักสูตรใหม่คือถ้าเอาเป็นราคาซื้อขายได้เนี่ย
ราคาซื้อขายเลย
แล้วก็เอารถมาแกะเองเนี่ย
เอารถมาแกะเองเลยครับ
เดี๋ยวรอบหน้าเห็นไหมแล้วรอบนี้รอบนี้ให้คลิปไปหลายการถ่ายคลิปไหม
รอบหน้าแมนแมนได้แมน แมนครับผม
คุณครูทำอะไรสนใจติดต่อนะครับที่นี่
ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ครูต้นครับศูนย์ แปด ศูนย์ครับ สี่ หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หก เก้าครับหรือว่า ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้ครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์สี่ หนึ่งหก
สี่หนึ่งหก
ห้า หนึ่ง หก เก้าครับ
ห้าหนึ่งหกเก้าเนาะ
แมนครับไอ
ไอดีไลน์เบอร์นี้เนาะเดี๋ยวเฟซบุ๊กเพจไอขึ้นให้แล้วนะครับ
เบอร์นี้คือกันครับผม แมนครับผม
มีอะไรฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับมื้อนี้
ก็ขอฝากพ่อพี่น้องครับมือตอนนี้งัวกำลังราคามันกำลังดีครับผมอีกจักหน่อยมันก็คงสิขยับขึ้นให้ซื้อให้เฝ้ากับพากันเลือกพากันซื้อครับผมมักตัวใดแบบใดก็คือสามารถบ่แม่นว่าฟาร์มผมฟาร์มเดียวครับทุกฟาร์มครับสามารถเบิ่งใน YouTube ไอ้หมูหันครับหรือว่าเพจไอ้หมูหันครับแล้วก็สามารถจับจองเลือกชมได้เลยอ่าฟาร์มใดก็สามบ่ซื้อบ่หาเพิ่นบ่ว่าดอกครับขอแค่ว่าโทรมาหาเพิ่นก็ดีใจแล้วครับผมโทรมาปรึกษาเรื่องงัวเรื่องควายจังซี่ครับคุยกันภาษาวัวก็ก็คุยได้ครับผม
ครับ ครับ
ครับผม
เอาว่าไงว่าเฮาบ่ได้ว่าต้องมาซื้อในฟาร์มผมสิเนาะ
แม่นบ่คือแต่ฟาร์มผมครับทุกคนก็คือการตลาดขายค้าขายครับมักหม่องใดซื้อหม่องหันมักผู้ใดบ่นำผู้นั้นครับผมสำหรับผมคือสบายๆครับผม
คุณครูโสดบ่
ผมโสดครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
เอาจังซี่พี่น้องครับผู้ใดอยากจะมีอนาคตกับคุณครูต้นเนาะตอนนี้เรากำลังสร้างอนาคตพี่น้องครับเพิ่นนะ
<laughs> ตอน ตอนนี้กำลังสร้างอาณาจักรครับ
อ้าววันนี้ถ้าผู้ใดอยากมาร่วมทุกข์ร่วมสุขครูต้นสามารถติดต่อเข้ามาได้
ครับ ติดต่อ
<laughs> เอาโอเคมื้อนี้แอบรบกวนแล้วครับสวัสดีครับ
ติดต่อเข้ามาได้ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ